เรามาทำความเข้าใจนะครับ ทบทวนเรื่องเกี่ยวข้องกับ ลูปในตัว Action Script ก่อนนะครับ มันมีลูปอยู่ สองแบบนะครับ มีลูปอยู่ 2 แบบ แบบที่1นะครับก็คือ แบบ ลูปที่มีจำนวนอะไรครับ มีจำนวนรอบนะครับที่ชัดเจน นะครับ แบบที่2นะครับก็คือแบบ จำนวนรอบไม่จำนวนรอบนะครับ ไม่ได้ระบุ นะครับไม่ได้ระบุ ถ้าไม่ได้ระบุตรงนี้นะครับ มันก็จะทำคล้ายๆกับนะครับ1ก็คือ ให้ทำงานก่อน นะครับ ให้ทำงานก่อน ค่อยตัดสินใจว่าจะดำเนินการต่อหรือไม่ กับอันที่2นะครับ ตัดสินใจก่อน ค่อยดำเนินการ นะครับ ตัดสินใจก่อนค่อยดำเนินการ ดังนั้นพอลักษณะของ2ลูปนี้นะครับ ลักษณะของ2ลูปนี้ไม่ว่าจะเป็นลูปหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับ ถ้าคุณดูจาก flowchart นะครับ ถ้าคุณดูจาก flowchart ลูปแบบแรก นะครับ ลูปแบบแรกก็คือเมื่อดำเนินการมาถึงจุดหนึ่งนะครับ มาตัดสินใจ นะครับ มาตัดสินใจว่าจะลูปไหม นะครับ ถ้านะครับ ถ้าลูปเป็นจริงก็ค่อยทำงาน ตามบล็อกของคำสั่ง แต่ถ้าลูปเป็นเท็จ นะครับ ก็มาที่จบ แบบนี้เป็นต้น นี่ก็คือลูปประเภทอะไรครับ ลูปประเภทหมายเลข1กับ 2.2 ตัวนี้ ก็คือตัดสินใจก่อนค่อยทำในลูป นะครับ ตัดสินใจก่อนค่อยทำในลูป ตัดสินใจก่อนค่อยทำในลูปคือวิ่งเข้ามาที่ตรงนี้ ตัดสินใจก่อนคือตรงนี้ ถ้าผลการตัดสินใจถูกต้อง ก็ทำในลูปนี้ บล็อกของคำสั่งตามนี้ แล้ว นะครับ อุ้ยโทษที นะครับ แล้ววนกลับขึ้นไป นะครับ แล้ววนกลับขึ้นไป สีไหนล่ะนะแล้ววนกลับขึ้นไป วนกลับขึ้นมาที่ลูปนะครับ ผมขอขีดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมขอขีดไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ในโค้ดให้ดูนะครับ ถ้ามันเป็นเท็จแล้วค่อยมาที่จบ แบบนี้เป็นต้น นะครับ ดังนั้นถ้าดูตามแบบนี้แล้วนะครับ การตัดสินใจก่อน การตัดสินใจก่อนนะครับ นี่คือตัดสินใจก่อนนะ โอกาส ที่การตัดสินใจจะเป็นเท็จก็มีถูกต้องไหม โอกาสที่ตัดสินใจจะเป็นเท็จก็มี ยกตัวอย่างเช่น คุณมี เงินอยู่ 10 บาท นะครับ แต่ราคาสินค้ามัน 15 บาท คุณก็บอกว่าเงินคุณไม่พอจบ นะครับ แต่ถ้าเงินคุณพอ คุณก็ไปซื้อของ แล้วกลับไปดูที่เหลือ นะครับ เอ๊ะ เงินเหลือเท่าไหร่ ยังเหลือพอซื้อชิ้นที่2 คุณก็ซื้อชิ้นที่2ได้ นะครับ ซื้อไปจนกว่าเงินจะ เหลือน้อยกว่าราคาสินค้าที่คุณต้องการ นี่คือสิ่งที่อะไรครับ นี่คือสิ่งที่ลักษณะของตัดสินใจก่อน นะครับ ดังนั้นโอกาส นะครับ โอกาสที่จะทำงาน ในบล็อกนี้นะครับ ก็คือมี 0 ครั้งเป็นต้นไป นะครับ 0 ครั้งเป็นต้นไป ก็คือไม่ทำงานเลยก็ได้ครับ เพราะตัดสินใจปุ๊บ มาที่ตรงไหนเลยครับ มาที่ F เลย ก็คือ มันพลาดแล้ว เงินที่มีน้อยกว่าราคาสินค้า คุณได้เดินกลับบ้านเลยทันที นะครับ นี่คือแบบที่ 1 กับแบบ 2.2 ก็คือ 2.2 ก็คือ ไม่ระบุลูปนี่นะครับ ไม่ระบุลูป ไม่ระบุจำนวน แต่ตัดสินใจก่อน นะครับ คราวนี้ แบบที่2 แบบที่อะไรครับ แบบที่ทำงานก่อน นะครับ แบบที่ทำงานก่อน พอเข้ามาปุ๊บ ลักษณะของมันนะครับ เข้ามาปุ๊บ ก็เข้ามาทำงานในกล่องนี้ นะครับ หลังจากทำงานเสร็จ ตัดสินใจว่า จะลูปไหม ถ้าตัดสินใจว่าจะลูปเป็นจริง โอ้โทษทีขีดสั้นไป นะครับ ถ้าตัดสินใจลูป ก็เข้ามาทำงานที่จุดเริ่มต้นของบล็อกนี้ ถ้าบอกว่าลูปนี้เป็นจริง แต่ถ้าลูปเป็นเท็จ ก็จบ แบบนี้ครับ ดังนั้นเมื่อเส้นมันวิ่งมาอย่างนี้ ครั้งแรก เมื่อเส้นมันวิ่งมาอย่างนี้ครั้งแรกทำ ก็คือ ทำอย่างน้อย 1 รอบ ค่อยตัดสินใจว่า จริงหรือไม่จริง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สินค้ามันมีเยอะแยะมาก คุณมีเงินมั่นใจอยู่แล้วครับว่านะครับ สมมุติคุณมีเงินอยู่ 1,000 บาท แล้วมีสินค้าให้คุณเลือก คุณจะเลือกราคาสินค้าเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น คุณเลือกราคาสินค้า ถ้าทุกชิ้นไม่เกิน 1,000 บาท ถ้าคุณเลือกราคาสินค้า 800 บาท สินค้าชิ้นแรกก็ 800 บาท เหลือเงินอยู่ 200 นะครับ พอเหลือเงินอยู่ 200 ปุ๊บ เอ๊ะ เงิน 200 ซื้ออะไรต่ออีกได้ไหม ถ้ามองดูแล้วว่าซื้ออะไรต่ออีกได้ วนกลับขึ้นไปซื้อ เช่นมีบางอย่างราคา 150 บาท โอเค คุณมีเงินอยู่ 200 นะครับ 200 นะครับ มีมากกว่าราคามินิมัม คือ 150 คุณก็วนขึ้นไปซื้อได้ นะครับ ก็เหลือ 50 บาท 50 บาท มากกว่ามินิมัมไหม ไม่มากเลยครับ ไม่มากแล้ว ก็ออกมาที่เท็จแล้วก็จบงานแบบนี้เป็นต้น นั่นก็คือการทำงานลักษณะแบบนี้โอกาส นะครับ โอกาสที่จะได้ถูกทำงานก็มี อย่างน้อยหนึ่งรอบ เพราะคุณทำตรงบล็อกนี้ก่อน ค่อยตัดสินใจ นะครับทำก่อนค่อยตัดสินใจ คุณดูพฤติกรรมการตัดสินใจของคุณคุณลงมือทำก่อน หรือคุณ ตัดสินใจก่อน ค่อยคิดนะครับ บางคนบอกว่า fake news คุณต้องตัดสินใจก่อนนะ นั่นแหละครับ ก็คือตัดสินใจก่อนค่อยเชื่อ ถ้าคิดว่ามันเป็นจริงคุณก็เชื่อ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่เท็จ คุณก็ละเลยมันไป คุณก็ไม่เชื่ออย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่บางคนโอ้โห เอาซะจนอะไรครับ ย่ำไม่ใช่ย่ำยีสิ ไม่ใช่ย่ำยีแปลว่า คุณก็ ลงเรือลำเดียวกับเขาไปเรียบร้อยแล้ว ค่อยมาตัดสินใจว่า เออว่ะ มันพากูไปทางผิดนี่หว่า นี่ก็คือประเภทอะไรครับ มือไว ปากไว ทำไปก่อนค่อยมาสมองช้ากว่ามือกับปากอย่างนี้เป็นต้น ก็คือประเภทอะไรครับ กลุ่มที่2แบบแรกนะครับ กลุ่มที่2แบบแรกก็คือกลุ่มทำก่อนค่อยตัดสินใจ มันมีนะลักษณะแบบนี้นะครับ ในการทำอะไรครับ ในการตัดสินใจ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างว่าโอเค คุณมีสินค้ามีเงินอยู่แล้วที่มากกว่าราคาสินค้า อย่างนี้เป็นต้น หรือนะครับ ประเภทตัดสินใจก่อน ถ้าอยู่ในเกมนะครับ ก็อาจจะมองดูว่าโอเค คุณมี พลังงานพอที่จะไปต่อสู้ในเกมนั้นหรือไม่ อย่างนี้เป็นต้น นั่นก็คือลักษณะของการตัดสินใจก่อน นะครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่1นะครับ แบบที่1 หรือแบบ 2.2 ตัดสินใจก่อน ค่อยทำในลูป โอกาสที่จะไม่ได้ทำงาน ก็มีครับ โอกาสเป็นศูนย์ก็มี หมายความว่าลูปนั้นเป็นเท็จไม่ใช่ลูปนั้นเป็นเท็จ เงื่อนไขนั้นเป็นเท็จ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เป็นวันอะไร นะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ไปทำงาน ถ้าเป็นวันอาทิตย์คุณก็เป็นเท็จ คุณก็ไม่ต้องไปทำงาน อย่างนี้เป็นต้น ก็ออกมาที่จบเลย นั่นก็คือลักษณะของอะไรครับ การตัดสินใจก่อน นะครับ ไอ้ประเภทนี้แต่งตัวมาที่ทำงานแล้ว ขับรถออกมาจากบ้าน วันนี้วันอะไร วันอาทิตย์ ออกมาจากบ้านแล้วเรียบร้อย ค่อยมาตัดสินใจแบบนี้นะครับ มันมีลักษณะอย่างนี้เหมือนกัน คราวนี้ ไม่ว่าจะเป็น loop แบบ 1.1 หรือ2 1 หรือ 2 นะครับ 1 หรือ 2 มันก็จะมีวิธีการหรือฟังก์ชันนะครับในการเขียนของมันนะครับใน Action Script นะครับใน Action Script ก็มี loop แบบแรกนี้นะครับ มี loop for loop for สำหรับการทำงานกับจำนวนทั่วๆไปนะครับ การทำงานกับจำนวนทั่วไปก็คือ execute a block of code spec number of time นะครับ number of time แปลว่า loop for แบบแรกนี้นะครับทำงานในกลุ่มของคำสั่งตามจำนวนรอบที่เราระบุ ตามจำนวนรอบที่เราต้องการ มันก็จะจบนะครับ แต่ for in เอาไว้ทำงานกับ array อ่านเข้าไปใน array นะครับ ตัวแปรชนิด array ก็คือตัวแปรชนิดที่เป็นเซตของอะไรครับ เซตของค่าที่คุณต้องการนะครับ เซตของค่าที่คุณมี อย่างเช่น array 1 1 array ก็คือ 1 ตัวแปร แต่ตัวแปรนั้นมันก็มี index เบอร์ 0 เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เรื่อยๆ ไปนะครับ แต่ถ้า for each in นะครับทำงานกับ property ของประเภท object นะครับ object ไม่ได้เป็น array อย่างเดียวครับ object มันก็เป็นชิ้นนะครับที่มีค่า property แล้วก็มีค่าของ property มี attribute นะครับ มี attribute แล้วก็มีค่าของ attribute อย่างเช่น วันกับชื่อของวัน วันที่ 1 Monday วันที่ 2 Tuesday อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แบบนี้ก็คือ object นะครับ มี attribute กับมีอะไรครับ กับมีค่าของ attribute นี้ประกบกันอยู่นะครับ เป็นชุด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 ไปนะครับ มันก็เป็น array ได้เหมือนกันนะครับ แต่มันก็มีค่ามากกว่า array แบบที่ 1 ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ loop for นะครับ คราวนี้ loop for เรามาดูนะครับ เรามาขยายดูตรงนี้นะครับเนื้อหาของ loop for นะครับ ให้คุณไปตามดูในอะไรครับ ในคลิปวิดีโอที่นะครับ ในคลิปวิดีโอที่ผมเอาให้นะครับในช่อง YouTube นะครับ คราวนี้เรามาดูแบบแรกครับแบบ for loop นะครับ แบบ for loop ก็คือ run a block of code a block of code แปลว่าก้อนนี่ครับนี่ที่ผมวาดอย่างนี้นะที่ผมวาดอย่างนี้ มันก็คืออยู่ในเครื่องหมายอะไรครับ ปีกาแบบนี้นี่เองนะครับ เป็น block of code นะครับ a specific number of time แปลว่านะครับ ตามจำนวนที่เราระบุเอาไว้นะครับ วิธีการหรือ syntax ของมันนะครับ ก็มีคำสั่ง for นะครับคำสั่ง for มีตัวแปรสำหรับบ่งบอก ว่าจะใช้ตัวแปรอะไรนับรอบ ตัวนับรอบ ตัวแปรนับรอบ นับรอบที่ทำงานนะครับ จากนั้นก็มาที่ condition ก็คือพวกนิพจน์ต่างๆ เช่น รอบน้อยกว่า 10ไหม รอบน้อยกว่า 5ไหม มันยังเป็นจริงอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่ง condition ตัวนี้จะให้ค่าเป็นจริงกับให้ค่าเป็นเท็จนะครับ แล้วจากนั้นตัวสุดท้ายนะ ก็คือการกระทำกับจำนวนรอบนะครับ การกระทำกับจำนวนรอบ หมายความว่าจะให้รอบมันเพิ่ม หรือรอบมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ อย่างเช่นตัวที่ผมวงอยู่ตัวนี้นะ บอกว่า i บวกบวก i บวกบวกก็แปลว่า i เท่ากับ i บวก1นะครับ แปลว่าอ้าวเมื่อคุณวนขึ้นมาแล้ว ให้คุณบวกค่า i เข้าไปนะ 1 อันนะครับ แล้วก็เอามาตัดสินใจ คราวนี้การทำงานของมันนะครับ การทำงานของมัน เริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจากนะครับ เริ่มต้นพอถึง for ตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ พอถึง for นี้แล้ว เริ่มต้นจากว่าเอาละ ตัวแปรนับรอบนะครับ ตัวแปรนับรอบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตัวแปรนับรอบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อย่างเช่น รอบที่0รอบที่1รอบที่2อะไรอย่างนี้เป็นต้น ตัวแปรนับรอบมีเท่ากับเท่าไหร่ นี้ทำงานที่1จากนั้นนะครับ ถึงคอมมาตัวนี้เป็น1คำสั่งแล้วนะครับ จากนั้นมาทำงานข้อ2วงเล็บวงกลม2ก็คือรอบน้อยตรวจสอบเงื่อนไขครับ ยกตัวอย่างเช่น รอบน้อยกว่าค่าจบหรือเปล่า ตรงนี้ตรวจสอบไอ้นี้กำหนดจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น ตรวจสอบ นะครับ ตรวจสอบ เงื่อนไข นะครับ ตรวจสอบเงื่อนไข จากนั้น ถ้าเงื่อนไขตรงนี้นะครับ มันก็ให้ค่าเป็น 2 ค่าถูกต้องไหม ค่าที่เป็นจริงกับค่าที่เป็นเท็จ กรณีค่าที่เป็นจริงก็รัน โค้ด นะครับ กรณีที่เป็นจริงก็รันโค้ด นี่คือทำงานเบอร์ 3 รันโค้ดเสร็จ ขึ้นมากระทำกับ ตัวรอบ คือทำงานเบอร์ 4 นะครับ ขึ้นมากระทำงานกับการเปลี่ยนแปลงรอบคือเบอร์ 4 แล้วนะครับ เช่น i เท่ากับ i บวก1นะเพิ่มค่า i เข้าไปนะครับทำงานเบอร์ 4 เสร็จมาทำงานเบอร์ 2 มาตรวจสอบเงื่อนไข แล้วก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับ แล้ววกไปที่เบอร์ 1ไหมครับ ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปเบอร์ 1 แล้วนะ มันก็จะเป็นเริ่มต้น 1 2 3 4 2 3 4 2 3 4 2 3 4 วนอยู่อย่างนี้ แล้วมันจะเป็น 5 เมื่อไหร่ เป็น 5 เมื่อ condition เป็นเท็จ ไปเบอร์ 5 ไปไหนไม่รู้แหละ แต่หลุดออกจากอะไรครับ หลุดออกจาก block of code แล้ว คือเบอร์ 5 มันจะไปก็ต่อเมื่ออะไรครับ มันจะไปก็ต่อเมื่อ ตัวนี้เป็นเท็จ มาทำงานเบอร์ 5 ก็คือทำงานหลัง block of code นี่คือวิธีการนะครับ นี่คือวิธีการของอะไรครับ นี่คือวิธีการของ for loop